ต้นออกกับปานนั้นพี่น้องเบิ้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 งครบสดของกุ้ง เอา ปิดไว้ก่อน เรียบร้อยพี่น้องโยนลงไปเลย เออ ก้อยกุ้งเขย่าครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าก่อน น้ำปลาร้าลงไป พริกป่น มักเผ็ดๆก็ใส่หลายๆโลดพี่น้อง ข้าวคั่ว ผงนัว มักใส่หลายก็แซ่บหลายเป็นว่า น้ำปลานิดนึง บักนาวบีบลงไปพี่น้อง หน่วยหนึ่งพอดีบักนาวพี่น้อง โอ้ยสิบ่เปรี้ยววะ เอาใส่หมดรส ปาดพี่น้อง นี่ครับหอมเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ใส่กุ้งลงไปพี่น้องหมดนี้ เอ้ย ปาดสดๆเลยพี่น้องเบิ่งทีละเต้นออกกับปานนั้นเอา เต้นออกกับปานนั้นพี่น้องเบิ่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 งครบสดของกุ้ง เอา ปิดไว้ก่อน เขย่าลงไป อ่ามาลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ ปาดบัดนี้พี่น้องเอ้ย กุ้งเขย่ากุ้งเขย่า คนให้เข้ากันแน่พี่น้อง สดๆพี่น้องมันทีละคุณ คนให้เข้ากันอีกทีนึง เบิ่งทีละพี่น้อง ซีมันก่อน อืม เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องโยนลงไปเลย เอ้ย มามาครับพี่น้องบาดนี้ แซ่บๆน้ำกันครับ มาเด้อพี่น้องมาบาดนี้เรียกแล้วครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันบาดนี้ นี่ครับ ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งเขย่า มาครับมามามาข้าวเหนียวสองห่อคือเก่าครับ นี่ หิวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ ผักก็มีมะกะถินเก็บมา กระถินอ่อนๆเลยพี่น้อง กุ้งดักมาใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่ ก็ได้กินอยู่ครับแต่บ่ได้หลาย อืม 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 กรอบ กระถินอ่อนกรอบดีครับ อืมเนี่ย กุ้งตัวใหญ่ครับ อืม อืม อืมกระถินอ่อนนี้ครับเลย กุ้งสดๆมันจะหวานพี่น้อง อืม อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพกันครับ โอ้ยหลายเติบเลยพี่น้องบ่น้อยเด้ บักทั่วก็เหี่ยวดอก อืม หวาน หมดบ่เนาะพี่น้อง หลายเติบครับ อืม ตัวใหญ่เลย อืม มีตัวงามพี่น้อง อืม ช่วงฝนจะตก ตก ลิ้นลิ้นพอสำนึงก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิตกแห้ง คันบ่เขย่านี่บ่ทันตายเลยพี่น้องนี่เขย่า เลยตาย ตัวก็เหี่ยว อืม พี่น้องบางท่านอาจจะว่า ก็บ่แก่ข้าวน้ำเนี่ย งดก่อนครับส่วนนี้ดูแลสุขภาพก่อน ผมจะกินเฉพาะเทศกาลครับ ผู้หลายสืบ ว่าจะหน่อยพี่น้องบ่หน่อยได้เนี่ย อืม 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 หนวดยาวครับ ตัวมันใหญ่ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ บ่าวปูอีสานครับก็ฝากพี่น้องมาซ้ำนี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าคลิปในครับ ว่าสิลงไม้ใดหรือเฮ็ดเมนูอิหยังครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชมกันครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม ช่องอีสานคัก Channel ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยร่ำร่ำรวยๆทุกคน ครับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ